สวัสดีจ้า คลิปนี้มาดูแลจิ้งหรีดเล็กนะคะ วันนี้อายุ สิบเอ็ด วัน เกณฑ์การให้อาหารเราจะให้แค่วันละมื้อ ให้แค่รอบเช้านะ พอเช้าอีกวันค่อยจะมาให้ อาหารที่ให้อยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ แล้วก็เราก็ถัวให้ทั่วทุกถาด ถาดตอนนี้ยังเป็นถาดที่คว่ำอยู่ ให้แมลงได้เข้าไปกินอาหารได้ง่าย ไต่ออกไต่เข้าได้ง่ายนะ ถาดน้ำยังเป็นถาดแบบใช้ขุยอยู่นะคะ อายุ สิบห้า วันขึ้นไปถึงจะถึงจะเสริมในเรื่องของเป็นขวดให้น้ำเข้าไปด้วย หลังจากนั้นเราก็จะเก็บขุยมะพร้าวออกไป ให้ดูภาพโดยรวม จิ้งหรีดเล็กต้องการที่อยู่อาศัยค่อนข้างมากนะ ยิ่งจำนวนตัวหนาแน่นเนี่ยที่อยู่อาศัยจะต้องเพียงพอ หากว่าที่อยู่อาศัยไม่เพียงพอเขาจะไปเกาะกันกระจุกกัน แล้วก็ทับกันตายได้ ท่านไหนที่เลี้ยงเลี้ยงจิ้งหรีดสังเกตไหมว่าตอนเล็กๆฟักออกมาเนี่ยหน้าตาพอสักพักหายไป นี่ก็คือเขาร่วงตายตอนเล็ก เพียงแค่ว่าบางทีเราอาจจะไม่สังเกตเห็นเท่านั้นเองนะคะ การที่แมลงเล็กร่วงตายมีหลายสาเหตุ เช่นอาจจะลองไข่อ่อนไป สามสิบห้า วันลองเนี่ยเม็ดไข่ยังไม่สมบูรณ์ฟักออกมาไม่กี่วันก็ตายนี่ก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของขาดน้ำขาดอาหาร เราดูด้วยว่าแหล่งน้ำแหล่งอาหารที่ให้เขากินเนี่ยเขาปีนเข้าปีนออกง่าย ปีนเข้าปีนออกสะดวกไหมเข้าไปกินได้ไหมคือบางทีเขาเข้าไปกินไม่ได้เขาก็อดตายก็มีด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วการอนุบาลจิ้งหรีดเล็กเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากที่จะทำให้เราเก็บผลผลิตตอนที่เราจะเก็บขายเนี่ยได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือไม่ด้วยนะจ๊ะ